One day เที่ยวกับพี่หน่อยกันค่ะ
อ่ะหนึ่งสองยิ้ม
ศึกษากันนะจ๊ะ
เออมันมันเร็วนะมันเร็วนะอันเนี้ย
ถ้าไปกับบิงไม่ตาย ลงมาตายแน่ ไม่ได้เกิดแน่
หนักหนักพี่น้อย
ฉ่ำเปียกหมด
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิงนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำคลิป one day เที่ยวกับพี่หน่อยกันค่ะ ก็คือคลิปนี้เราจะตามใจพี่หน่อย พี่หน่อยอยากไปไหน
อยากทำอะไรอยากกินอะไรก็คือ
request ได้เลยเดี๋ยวฉันจะพาไปเอง โอเค
โอเค
ใครรอชมคลิปนี้นะคะ กดไลค์ไว้ได้เลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะพาพี่หน่อยไปเที่ยวกันนะคะ เป็นวันหยุดหนึ่งวันของป้าหน่อย แล้วก็ก่อนหน้านี้เราคุยกันไว้ว่าเราจะพากันกลับอีสานเนาะป้าเนาะ
ไปอีสานฮัลโหลได้จ้า
อะไรนะ
ฮัลโหลได้จ้า
เนื่องจากว่าเราสองคนเนี่ยต้องออกไปข้างนอกก่อนไปเราก็เลยจะมีสกินแคร์นะคะ มาใช้ด้วยกันก่อนนิดนึง ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ ก็คือเรา คือปกติพี่หน่อยเป็นคนไม่ทาเลยปะ
ไม่เคยทาอะไรเลย
มันไม่ดีนะเคยบอกแล้วนี่
บอกแล้วทาไม่เป็น
เออ นั่นแหละ แต่วันนี้เราจะมีตัวช่วยมาให้พี่หน่อยทากันนะคะ ซึ่งคิดว่าพี่หน่อยน่าจะชอบตัวนี้ ก็คือสองอันนี้ค่ะของวิชชี่นะคะ วิชชี่ Lift Active บี สาม Serum แล้วก็จะเป็นอีกตัวที่เราจะมาใช้คู่กัน บี สาม Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ คือตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเซรั่มที่เป็น Best Duo เรื่องของการเป็นคู่หูลดเรื่องจุดด่างดำ ซึ่งหน้าพี่หน่อยก็มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำใช่ไหมเพราะตากแดดบ่อย
ใช่ ใช่
สำหรับตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นสูตร hypoallergic ผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้โดย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ใช้จริงเนี่ยจะยืนยันว่าจุดด่างดำลดลง แล้วก็เห็นผลใน สี่ สัปดาห์ค่ะ ส่วนเราก็คือหลักๆก็จะมีปัญหาก็อย่างทุกคนเห็นก็จะมีรอยสิวบ้างปะปายนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน มันจะช่วยลดทั้งพวกรอยสิวแล้วก็จุดด่างดำฝ้ากระแบบพี่หน่อยก็ใช้ได้เหมือนกัน ตัวเซรั่มเนี่ยสามารถทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น ส่วนตัวครีมเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ช่วงเช้าแล้วก็ตามด้วยกันแดดนะคะ วิธีใช้เซรั่มนะคะ ก็คือเอาปอกพลาสติกออกมาแล้วก็บีบ เนื้อมันก็จะลงมาที่มือนะคะ แล้วก็บีบที่หน้าเลยก็ได้อะ เป็นไงใช้ง่ายไหม
ง่ายๆซึมเร็ว
เออน่ะเห็นไหมตัวเนื้อเซรั่มเขามันเป็นน้ำใสๆก็ใช้ตอนเช้าตอนเย็นก็สามารถแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ แล้วมันก็ใช้ง่ายแบบว่าไม่ต้องเลอะเทอะคือมันสามารถบีบตรงปอกขวดตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็ปิดอันนี้ไว้
แน่นหัว
ขั้นตอนต่อไปก็จะทาตัว บี สาม ครีมอันนี้ต่อนะคะ มือใหม่วะมือใหม่หัด review อ่ะทำแบบนี้ทำแบบนี้เวลาทาอย่างนี้ แล้วก็ยิ้มนะยิ้ม อย่างนี้อย่างนี้ เออ สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ตอนนี้วิชี่เขาก็มีโปรโมชั่นทางออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้าไปช็อปใน Shopee ก็ไปกดติดตามร้านค้าวิชี่นะคะ จะได้รับคูปองส่วนลด แปดสิบ บาท เมื่อสมัคร member ร้านบน Shopee นะคะ จะรับโค้ดใช้ช็อปทันที หนึ่งร้อย บาท แล้วก็กดติดตามร้านค้าบน Shopee นะคะ จะรับทันทีคูปองลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำ ช่องทางอื่นๆสำหรับใครที่อยากได้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons Boots EVEANDBOY Lazada Shopee แล้วก็ร้านขายยาแล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศจ้าสำหรับตอนนี้เราทาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาตกลงกับป้าหน่อยว่าจะไปไหน ยังไม่ได้คำตอบว่าจะไปไหนมาหลายวันแล้ว
ใช่ขึ้น ใช่ขึ้นรถไปแล้วก็รู้
อ่ะหนึ่งคือพี่หน่อยอยากไปทำอะไรอยากไปพารากอนไปห้างไหม
ก็ได้เย็นเย็นไม่ร้อน
หรืออยากไปสวนสนุกไปดรีมเวิลด์ไหมเคยไปไหม
เป็นผ้า เออเออไปดรีมเวิลด์ก็ได้ ไกลไหม
ไม่ไกลก็ไปได้งั้นพี่หน่อยก็ต้องเล่นด้วยนะถ้าไปมันเสียค่าเข้าด้วย
เดี๋ยวผมไม่ไปสินะไปห้างดีกว่า
หรืออยากไปดูสวนสัตว์
ร้อนนะ
โอ๊ย <laughs> เดี๋ยวเบิกตัวช่วยก่อนเนี่ยให้พลอยช่วยคิด I need help ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีอ่ะคือพี่หน่อยบอกว่าไปดรีมเวิลด์หรือว่าไปสวนสัตว์ดีหรือจะ
พี่หน่อยนะถ้าพี่หน่อยไปอ่ะพี่หน่อยต้องเล่นเครื่องเล่นเสียวๆนะ
เออเล่นดีไม่เคยเล่นเลยนี่ใช่ไหมแป๊บนึงกูไปดรีมเวิลด์อีกแล้ว เฮ้ยมันมีเมืองหิมะมีเมืองหิมะ
พี่หน่อยไปเล่นหิมะ
เออเอาปะ
อืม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 
เอาปะกูว่าพี่หน่อยอยากไปดรีมเวิลด์ดูโซ แล้วก็มีแกรนด์แคนยอนอะเออไวกิ้งอะไรเงี้ยปะเล่นได้เออ
แบบเหาะนะเอ้ยเหาะไม่เอาแล้วตายไม่รู้เรื่อง
เออแบบเหาะ
อันนึงไม่เหาะหมุนอย่างเดียว
เออหมุนอย่างเดียวเออได้ได้ได้หมุนอย่างเดียว
หมุน หมุนอย่างเดียวเหี้ย มึงหมายถึงเฮอริเคนใช่ปะอ่ะอ่ะงั้นไปดรีมเวิลด์ไปดรีมเวิลด์ไปดรีมเวิลด์
<laughs> อืมไปดรีมเวิลด์
เออไปดรีมเวิลด์ อย่างแรกเลยคือพี่หน่อยจะไปดรีมเวิลด์เพราะฉะนั้นเปลี่ยนชุดเลยชุดนี้ไม่ได้ ชุดนี้แล้วกัน เอาพร้อมออกบ้านยัง
ออกบ้านแล้วจ้า
พร้อมยังกะ
พร้อมแล้วจ้า อ๋อตอนนี้ฝนจะตกแล้วอีกสามสิบนาทีจะถึง
แล้วฝนน่าตกไหมพี่หน่อยว่า
ตกเลย
ทำไงอ่ะ
ก็เล่นแบบฝนตกเลย เออแล้วเจอกันจ้า
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อม
เด็ก
พร้อม
พี่หน่อยเหมือนเด็กเลยวะ
<laughs>
พี่หน่อยต้องเล่นสักประมาณสามสี่อันโอเคปะ
เออได้
โอ้คน โอ้คือต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วว่าบิงเพิ่งมาแล้ววันนั้นมาวันแรงงานเว้ยคนแม่งแตกเลยเป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
คนละอันนะที่นี่เขาก็รักษาความเป็น โอ จี เนาะพี่หน่อยคิดดูเขาต้องฉีกทีละอันนะเวลาเล่นเนี่ยเราก็ต้องเก็บให้ครบเข้าใจปะ
เหรอ
อ่าชูหน่อยชูหน่อยอ่ะโอเคยิ้ม พี่หน่อยอยากเล่นอันไหนก่อนอันแรกเลือกมา อันนี้ไหมแบบเบาๆแบบเด็กๆเอาเด็กๆก่อนนะ
เออเอาเอานี้ดีกว่า เอาเด็กๆก่อน
ความสุขของสาววัยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วเหรอเอาพี่หน่อยทำเป็นยกแบกโลกหน่อย อ่ะหนึ่งสองยิ้มไป จ้า พี่หน่อยอยากขึ้นอันไหนนะ
นั่นไงข้างบนอ่ะขึ้นได้
อ๋ออยากขึ้นอันนี้เหรอ
ขึ้นไปด้วยกันนะคนคนเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวหายนะ
โอเคอันแรกที่พี่หน่อยจะเล่นนะจ๊ะเคยเล่นปะ ไม่เคยเลยเหรอ อ้าวกลัวบอก
เวียนหัว
น่ากลัวปะ
น่ากลัว
ฮะน่ากลัวแล้วเหรอ
เออ
เอาพี่หน่อยกลัวแล้วจ้า ไปอันต่อไปไป ต่อไปก็คือเดี๋ยวจะขึ้นอันนี้นะมันจะเป็นเป็นกระเช้าเป็นอะไรนะ
กระเช้า
เออซึ่งเราจะพาพี่หน่อยข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปเล่นบ้านผีสิงก่อนไหมจะเย็นๆนะไหมกลัวป่ะบ้านผีสิง
มีผีจริงเหรอ
มีผีสิงไง คนเยอะมากประหนึ่งดิสนีย์แลนด์แกวันนี้ปกติเป็นแบบไม่ต้องรอใช่ป่ะวันนี้รอนานมากอันนี้กำลังทำอะไรนะถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป
ถ่ายอะไรวะ อ๋อถ่ายฉันเหรอ ไหนเขาดูหน่อยดิ อันนี้ทำอะไรเหรอส่งรูปเหรอ ส่งรูปไปอวดเหรอ
ชิงช้าแล้วนะจ๊ะ
นั่งเลยนะ
นั่งชิงช้าแล้วจ๊ะ
มันเร็วนะมันเร็วนะอันเนี้ย
ไม่เร็ว
อ่ะถ่ายรูปให้ปะ
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาส่งให้ด้วย
อ่ะหนึ่งสองสาม อันต่อไปที่จะพาพี่หน่อยไปเล่นคืนนี้บ้านผีสิงเข้าไปด้วยกันนะ
เข้าไปด้วยกัน
รอบที่แล้วไอ้พลอยยังไม่กล้าเข้าเลยนะ
ไม่เป็นไร
พี่หน่อยกล้าฮะ
ก็ไปกับบิงไม่ตาย ไม่จริงเหรอ
แป๊บนะกลัวแทนกลัวตุ๊กแก
ตุ๊กแกเต็มเลย ไม่มีอะไรเลยเด็ก
ๆมีการไปบอกเขาว่ากลัวไหม น่ากลัวปะ
ไม่กลัวเลย
ไหนน่ากลัวสุด
ไม่มีสักตัวไม่มีสักตัวเลย
ไม่มีสักตัว เออพ่อหน่อยไม่กลัว สนุกปะอันเนี้ย
สนุกสนุกสนุกไม่น่ากลัวเลยน่ากลัวไหม
ฮะ
อันนี้น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวหรอกก็ดูละลองดูเขาก่อนอ่ะเดี๋ยวให้พี่หน่อยตัดสินใจนะ
ลงมาตายแน่ไม่ได้เกิดแน่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะสรุปเล่นไหม
ไม่เอา ไม่เอา
อ่ะโอเคยืนมาต้องนานไม่เล่นโอเคตอนนี้แวะกินข้าวก่อนนะ เรากำลังให้พี่หน่อยคิดนะคะว่าพี่หน่อยจะเล่นอันนี้ไหม แกว่าพี่หน่อยจะได้เล่นสักอันปะ
เปียกน้ำไม่เอา
จะได้เล่นปะ
นั่นยังไงไปเล่นนั่นน่ะ
นั่นไงนั่นไงมาแล้วเนี่ย
เปียกน้ำไม่เล่นแล้วลงหลุม
สรุปอันนี้พี่หน่อยก็ไม่เล่น ดูทางเข้าเมืองหิมะนี่คือแถวเข้าเมืองหิมะเว้ยนี่เล่นไหมแรปเตอร์แรปเตอร์สนุกนะ พี่หน่อยดูตื่นเต้นวะดูดิ แป๊บนะคือกินเสร็จปุ๊บอะแกเห็นพี่หน่อยไหม เข้าไปแล้ว เราบิงยังอยู่นี่แต่พี่หน่อยไปนู่นแล้วจะเล่นเปล่า
น่ากลัว
แกว่าเราจะได้เล่นอะไรปะไม่เป็นไรแต่วันนี้เป็นพี่หน่อย day เหมือนมาตามติดชีวิตพี่หน่อยวะ เมื่อเช้าอ่ะพี่หน่อยบอกพลอยว่าไม่เล่นแบบห่อๆฮะแต่พลอยบอกให้เล่นแบบหมุนๆเนี่ย
เออ ว่าตายแน่พลอยเอ้ย
อันนี้ก็คือเป็นอันที่ซานมาเล่นแล้วลงมาแบบ กูจะช็อก แล้วคือบิงอยู่นี่ใช่ปะพี่หน่อยไปนู่นอีกแล้ว
ไปเล่นอันนี้กันจ้ะเปียกน้ำแน่บิง
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเปียกหรือไม่
เปียกแน่
เออเออเออกูไม่อยากเปียกอ่ะพี่หน่อยว้ายกูไม่อยาก พี่น้อย ไม่กล้า
บอกแล้วว่าเปียก
ไหน ฉันเปียกปะ
เปียกเปียกเปียก
โอเคสภาพหลังออกมานะคะให้ตายเหอะให้ตายเถอะสนุกปะสนุกปะป่ะ
สนุกสนุกอันนี้สนุก
อ่ะถ่ายรูปให้ชีหน่อย อันเมื่อกี้ฉ่ำปะ
ฉ่ำเปียกหมด
ต่อไปจะไปไหนต่อพี่หน่อยแล้วฝนจะตกแล้วเนี่ยเฮ้ยมืดมาก
โอ้ยฝนจะตกมืดมากเลยเอาตอนนี้ มันหมุนหมุนเฉยๆไม่ใช่เหรอ
เออแต่มันจะอ้วกอยู่นะเนี่ย
จ้างมันเล่นอันนี้แหละ
โอเคสิ่งนี้ที่พี่หน่อยอยากเล่นอ่ะเป็นสิ่งที่ปิงไม่อยากเล่นเลยนี่เขาจะมีปุ่มวันนี้ให้กดนะพี่หน่อยก็กดกันนะแล้วมันจะลอยขึ้นมาข้างบน พี่หน่อยกดกดกด นี่ไงลอยแล้วลอยแล้วเห็นปะ สนุกปะ
เป็นไรเลย
สบายมากกับบ้านนี้
สบายมากเลย
อ่ะโอเคพี่หน่อยเล่นอันสุดท้ายแล้วโอเคปะ อันนี้เล่นปะ อ่ะเล่นไวกิ้งเนาะแพ้
ตายแน่ ก็มันยังไม่แรงอ่ะมันไม่แรงเดี๋ยวมันก็แรง
เดี๋ยวเราก็เล่นจอสนิทก่อนนะครับ อย่าลืมทรัพย์สินของที่วางให้เรียบร้อยด้วยนะครับอย่าลุกสับไป
ตายบ่ นึกว่าพี่หน่อยจะหัวใจวายตาย ไหนไหน review ดิ
เกือบตาย
สนุกปะ
สนุกอะไรเกือบตาย โอ้เวียนหัวเลย
ไปนั่งละ สภาพพี่หน่อยตอนนี้
ปวดหัวพ่อนี่แหละ
ไวกิ้งเหรอปวดหัวเลยเหรอ
กลับบ้าน
กลับแล้วเหรอ พี่หน่อยอยากอยู่ต่อปะ
เหลือบัตรตั้งเยอะเลย
แล้วพี่หน่อยจะเล่นเหรอ
เออไปเล่นไปมันหมดเลย
อาจจะ กูงงเด้อ ไปอีกแล้วจะเล่นอันนี้เหรอ
ตายตายไม่ได้เกิดแน่
กลับบ้านยังอะ
กลับบ้านแล้วไม่นั่งนะปิดเปิดพ่อวิ่งกันเนี่ยพาไปนั่งกันนี้รถสุดท้ายเนี่ยจะเป็นลมพ่อไม่น่าเชื่อวิ่ง
พี่หน่อยทำเป็นงัดข้อกับเขาดิ ตอนนี้คือติดต่อเลขา
พี่หน่อยพี่หน่อยไม่สู้หน่อยเหรอ
บิงนะจะกลับ
พี่หน่อยไม่คุยกับแก้ว
แก้มหน่อยยังไม่อยากกลับบ้านเลยบิงจะกลับ
เอางั้นแกพี่หน่อยก็ไปเล่นดิพลอย
ไม่เลย
กำยาดมเลย
พลอยเอ้ยไม่ไหว
ยังไหวไหมพี่หน่อย
บิงกันแต่หลอกหน่อยขึ้นไปจะกลับบ้าน
ฮะ
จะกลับบ้านนะ
ก็จะกลับบ้านแล้วไปแล้ว
เออจะอ้วกค่ะ
สรุปวันนี้นะคะขับรถมาดรีมเวิลด์หนึ่งชั่วโมงเข้าดรีมเวิลด์สามชั่วโมงแล้วก็ขับรถกลับบ้านอีกหนึ่งชั่วโมงเฮ้ยไหนพี่หน่อยพี่หน่อยโพสตอนนี้ก่อนอ่ะก่อนไปก่อนไป ยิ้มหน่อย
ยิ้มไม่ได้แล้วจะอ้วก
อันนี้คือเป็นมื้อเย็นเนาะมีคนอยากกินข้าวฟรีด้วยอีกคนนึง แล้วก็พาพี่หน่อยนะคะ เนี่ยอันนี้อร่อยมากเป็นน้ำ
เออ เออเออเออ
เอานี้แทนไหม
เออเอานี่แหละ
อร่อยปะ สู้นะ
ไม่ช้าจัง
พี่หน่อยกินเยอะสุด <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ Vlog One Day กับป้าหน่อยของเรานะคะก็หมดเรียบร้อยแล้วพาพี่หน่อยไปเที่ยวสนุกไหมดรีมเวิลด์
สนุกชอบ
ชอบป่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรอดูคลิปเที่ยวอุบลกับพี่หน่อยนะคะคอมเมนต์มาใต้นี้แล้วก็ฝากแปะ location ดีๆด้วยเพราะว่าเราสองคนจะไปอุบลแน่นอนเนาะป้าเนาะ
ใช่แล้ว
บ๊ายบายอย่าลืมว่าชอบกดไลค์
บ๊ายบายกดแชร์
อุ้ย รู้ด้วยว่ะ